สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ต่างๆในสาขางานเทคนิคพื้นฐานหรืองานตะไบของเรานะครับอุปกรณ์หลักๆของเราครับที่มีใช้กันอยู่ก็คืออันดับแรกคือตะไบหยาบตัวนี้นะครับ ตะไบละเอียด แปรงลวด แปรงทองเหลือง แปรงขนอ่อน ในแต่ละตัวอุปกรณ์ตรงนี้ก็จะมีหน้าที่การใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะครับตะไบหยาบนะครับนะนี่คือตะไบหยาบชิ้นงานนะครับที่เราจะใช้งานอันนี้คือปากกาไว้สลับจับชิ้นงานสังเกตครูนะครับครูจะหมุนปากกาครับจะไม่มีเสียงดังครับเราจะใช้วิธีการหมุนให้มัน smooth นะครับนะจะไม่มีเสียงดังอย่าให้ทำแก๊กอย่างนี้ไม่เอาครับผิดนะครับนะต้องให้หมุน smooth ครับอย่าให้มีเสียงนะครับสังเกตดูครูนะครับหมุนนะครับมันจะต่อเนื่องนะครับนะแค่หมุนให้อ้ามาพอประมาณชิ้นงานของเราที่เราจะจับได้นะครับนี่คือชิ้นงานของเรานะครับเราจับนะครับชิ้นงาน สังเกตนะครับเวลาเราจับชิ้นงานปุ๊บเนี่ย เราจับให้หัวท้ายซ้ายขวาให้เท่ากันใครที่ไม่ไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยจะเล็งได้ว่าซ้ายขวาเป็นยังไงสูงต่ำซ้ายขวาเอียงไหมเรามีวิธีเทคนิคง่ายๆครับใช้ตะไบครับวางท่าไปเลยครับสองตัวครับนะวางท่าไปเลยครับง่ายๆนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ชิ้นงานที่เสมอกันนะครับทั้งหัวท้ายและซ้ายขวาแบบนี้ครับเป็นหลักนะครับเวลาหมุนครับชิ้นงานให้ตึงนะครับนะ เราหมุนแค่ชิ้นงานให้ตึงพอนะครับนะอย่าโหนหรืออย่ากระแทกเพราะว่าตรงปากกาจับชิ้นงานของเราเนี่ยเป็นเหล็กหล่อ ถ้าเราหมุนอัดไปแรงปุ๊บมันอาจจะแตกหักได้นะครับเอาแค่พอประมาณนะครับนะ คราวนี้ชิ้นงานเรามีเรื่องมาเปิดผิวเรียบร้อยแล้วครับนะเราจะเปิดผิววิธีการจับนะครับ จับตะไบนะครับเราจะจับอยู่ในอุ้มมือ เราจะไม่จับแบบนี้ จับแบบนี้คือโดยธรรมชาติของคนเราที่เราจะจับนะครับนะ เราจับในอุ้มมือจับแบบนี้นะครับในอุ้มมือจับตะไบนะครับนะเมื่อเราจับตะไบได้แล้วครับนะเรารู้วิธีการจับแล้ว เรามายืนท่ายืนนะครับท่ายืนเรายืนขาเราจะแยกห่างกันพอประมาณแค่ช่วงหัวไหล่ของเรานะครับนะเราก็จับตะไบนะครับนะวิธีการตะไบเราจะใช้วิธีการโยกและชักนะครับนะโยกไปด้านหน้าตะไบคมตัดหลักมันอยู่ด้านหน้ามันจะกินชิ้นงานนะครับจะกินผิวชิ้นงานไปด้านหน้าจังหวะที่เราโยกเราจะออกแรงนิดนึงจังหวะชักถอยกลับเราจะผ่อนแรงนะครับอ่าสังเกตดูนะครับนักเรียนนักศึกษาครับ สังเกตมือครูนะครับมือครูอะตะไบปุ๊บเนี่ยมือครูกดชิ้นงานจะไม่เลยจะไม่เลยชิ้นงานแบบนี้ถ้ากดเลยชิ้นงานแบบนี้ปุ๊บตะไบกดลง ท้ายเปิดจะกินหัว พอเราชักกลับมาปุ๊บ ฝั่งขวามือตกกินท้ายกินหัวกินท้ายชิ้นงานเราจะนูนกลางดังนั้นวิธีการแก้ครับวิธีตะไบให้เราโยกชักง่ายๆครับ สังเกตแขนครูครับแขนครูจะนิ่งไปแต่ขาขาด้านหน้าจะงอนะครับขาด้านหน้าจะงอเป็นนิดน้อยเล็กน้อยนะครับนะแค่พอประมาณแค่นี้ครับนะกินโยกไปเรื่อยๆครับนะ ไปแต่ขาขยับแต่ขาแล้วครับนะช่วงจังหวะที่ขยับขาปุ๊บเนี่ยครับนะลำตัวเราจะโน้มไปด้านหน้ามันจะดันตะไบไปโดยอัตโนมัตินะครับและจะทำให้ตะไบเนี่ยกินชิ้นงานนะครับนะ จังหวะดูนะครับ อ่าครับนักเรียนครับสมมติว่าเราตะไบไปปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าสะดุดมือนะครับมันจะมีขี้เหล็กอะขี้เหล็กจะบังฝังอยู่ในคมตะไบไม่สามารถที่ออกมาได้เราจะทำความสะอาดตะไบของเราครับโดยใช้แปรงลวดนะครับนะแปรงลวดตัวนี้นะครับนะจะทำความสะอาดก็คือ ให้ตะไบเฉียง ให้ทำความสะอาดเฉียงตามร่องฟันนะครับของคมตะไบเราจะดึงลักษณะแบบนี้นะครับสาเหตุที่ต้องดึงแบบนี้เพราะว่า เราสังเกตดูครับแปรง แปรงของฟันนะครับ มันจะเป็นเหมือนคล้ายมุมแมลงนะครับดังนั้นจับตรงนี้ครับจับลักษณะแบบนี้ให้คมของแปรงครับเข้ามาหาตัวเรานะครับแล้วก็ดึงเฉียงตามร่องฟันนะครับของตะไบ ทำแบบนี้นะครับนะทำนี่คือวิธีการทำความสะอาดของตะไบนักเรียนอย่าไปถูแบบนี้นะครับเหมือนเราซักผ้า มันเหมือนเราเอาแปรงเนี่ย ไปเหมือนคล้ายว่าไปตะไบนะครับนะมันจะทำให้แปรงเราสึกหรอได้นะครับดังนั้นให้เราทำความสะอาดดึงเฉียงตามร่องฟันครับเมื่อใช้อุปกรณ์เสร็จปุ๊บวางเข้าที่เหมือนเดิมอุปกรณ์จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาทำงานต่อ ถ้าเราบอกว่ามาสะดุดมือ เราไม่อยากทำความสะอาดปุ๊บเราสามารถกลับตะไบอีกหน้าหนึ่งมาทำได้ครับเพื่อเป็นการเสียเวลา จังหวะที่โยกไปด้านหน้าครับเราครูจะออกแรงนิดนึงเรากดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ตะไบกินชิ้นงาน ปล่อยตะไบครับปล่อยตะไบตรงๆครับอย่าเป๋ซ้ายเป๋ขวานะครับนะปล่อยตัวตรงๆปุ๊บเมื่อเราตะไบเสร็จปุ๊บสักพักจะมีขี้เหล็กครับ จะมีขี้เหล็กอยู่ตรงใกล้ๆชิ้นงานของเรานะครับ เราก็จะใช้แปรงขนอ่อนหรือแปรงทาสีของเรานะครับปัดทำความสะอาด เวลาปัดทำความสะอาด เราอย่าปัดลงมาบนโต๊ะ ถ้าปัดลงมาบนโต๊ะมันจะเลอะเทอะโต๊ะเราอีกครั้งหนึ่งเราจะต้องมาเสียเวลาทำความสะอาดอีกครั้งดังนั้นให้เราปัดเศษเหล็กออกด้านนอก นะครับออกจากโต๊ะของเราโอเคไหมครับอาจจะตรงคอนิดนึงนะครับคอปากกาครับ อ่านักเรียนครับสังเกตดูผิวชิ้นงานของครูครับ มันจะเรียบจะเนียนนะครับนะ สังเกตดูครับผิวจะเรียบจะเนียนจะเป็นผิวเดียวกันตลอด เราตะไบถ้าตะไบตามยาวให้เราตะไบตามยาวอย่างเดียวเราอย่าตะไบขวางถ้าตะไบขวางตัดเมื่อไหร่ปุ๊บจะเกิดผิวสองผิวตัดกันผิวงานจะไม่สวยโอเคนะครับอันนี้คือผิวงานหน้าที่หนึ่งครับผม อ่านักเรียนครับเวลาเราตะไบชิ้นงานหน้าที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะถอดชิ้นงานออกมาวัดหรือทำอะไรเงี้ยปุ๊บเราอย่าใช้นิ้วมือหรือร่างกายของเราสัมผัสกับหน้าชิ้นงานที่เราตะไบคือลักษณะแบบนี้อย่าจับนะครับเพราะว่ามือเราอ่ะมีความชื้นถ้าไปจับไปปุ๊บเนี่ยครับแน่นอนครับมันจะเป็นรอย แล้วเวลาเรามาตะไบอีกครั้งปุ๊บมันจะลื่นและอีกสาเหตุหนึ่งก็จะทำให้เกิดสนิมได้ง่ายวิธีการจับชิ้นงานออกจากปากกาครับให้เราใช้มือ จับเราตรงนี้ครับนะไม่สัมผัสกับหน้าที่หนึ่งนะครับนะแล้วเราก็ คลายชิ้นงานพอมาประมาณแล้วก็ออกนะครับนะคราวนี้มันจะมีขี้เหล็กนะครับผงตะไบเหล็กที่ติดอยู่ตรงหัวท้ายนะครับดังนั้นเราก็จะใช้แปรงปัดทำความสะอาดนิดนึงครับก่อนที่จะไปส่งคุณครูเขานะครับนะเพราะเนื่องจากว่าขี้เหล็กเนี่ยมันสามารถที่จะปลิวเข้าตาเราได้นะครับนะโอเคนะครับ อ่านักเรียนครับวิธีการเช็คฉากปุ๊บอันดับแรกเราตรวจสอบด้วยสายตาก่อนว่าชิ้นงานเราได้ไหมนะครับอันนี้ถ้าเราได้เสร็จปุ๊บเราจะใช้ฉากในการวัดชิ้นงานสังเกตสังเกตนิ้วมือครูนะครับครูจะจับชิ้นงานเนี่ยนิ้วนิ้วมือครูจะไม่โผล่มาชิ้นงานเหมือนลักษณะแบบนี้นะครับนะดังนั้นเราวัดชิ้นงานปุ๊บชิ้นนิ้วมือเราจับให้อยู่ใต้ชิ้นงานนะครับวิธีการวัดฉากจับฉากมานะครับวางเก้าสิบองศาเอียงสี่สิบห้าองศาเข้ามาหาตัวเราเองนะครับเราก็จะเจอแสงครับลอดระหว่างชิ้นงานกับฉากจะเป็นเส้นตรงครับวิธีการวัดครับอ่า step ที่หนึ่ง สอง สามเราจะใช้วิธีการยกฉากนะครับเราจะไม่ลากฉากถ้าเราลากฉากมาแบบนี้มันจะทำให้คมฉากตัวนี้ครับ หายไปนะครับนะวิธีวัดหนึ่งหัวกลางท้ายเมื่อวัดแนวนี้ได้เสร็จปุ๊บให้เราหมุนชิ้นงานวัดตามแนวยาวของชิ้นงานนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ให้ชิให้แสงเข้าเป็นเส้นตรงนะครับนะ โอเคนะครับอันนี้คือหน้าที่หนึ่งนะครับผม อ่านักเรียนครับหลังจากที่เราตะไบชิ้นงานนะครับได้หน้าที่หนึ่งและหน้าที่สองครับอันนี้หน้าหนึ่งหน้าสองที่เราตะไบครับหน้าหนึ่งโดยปกติละเราวัดแนวระนาบหนึ่ง สอง สามตามยาวหน้าที่สองเหมือนกันครับวัดแนวระนาบเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตามยาว แต่มันจะมีมาเพิ่มครับเพราะว่าหน้าหนึ่งเราตะไบแล้วเราจะจับฉากว่าหน้าสองกับหน้าหนึ่งเนี่ยได้ฉากกันไหมครับวิธีการจับฉากครับ วัดชิ้นงาน ให้หน้าฉากด้านในนะครับสัมผัสกับหน้าที่หนึ่ง แล้วก็ฉากลงมา วางปั้งแล้วหยุดอย่า อย่าจับฉากใช้นิ้วชี้กดให้มันได้ฉากอันนี้คือผิดนะครับให้เราจับฉากแบบอิสระนะครับจับลงมานะครับ สามจุดเหมือนเดิมนะครับอ่าวิธีการฉากครับหน้าครับฉากชิดหน้าที่หนึ่งดึงฉากลงมาให้อิสระเอียงฉากสี่สิบห้าองศาเข้ามาหาตัวเราครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับนะจะเห็นแสงนะครับ จุดที่สองตรงกลาง จุดที่สาม อันนี้คือได้ฉากครับหน้าหนึ่งกับหน้าสองเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับนี่คือว่าผ่าน